มาแล้ว มาแล้ว 8 โมง 10 นาที การเดินทางมุ่งสู่เขาค้อบ้านช่างใหญ่ บ้านของเจ๊น้องนะครับ 8 โมง 10 นาที เรามาพักกินข้าวที่วิเชียรบุรีนะ ไก่ย่างบัวตองสอง เติมพลังแล้วค่อยไปต่อ อันนี้ทางเที่ยวใช่ไหมครับ ทางเที่ยว ทางเที่ยว <laughs> ทางเที่ยว ทางเที่ยว เป็นยังไงโชเฟอร์
โอ้ย เมื่อยครับ
เมื่อยมาก เมื่อยมากเลยนะ ดู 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 โอ้ วันนี้บรรยากาศฝนตกก่อนหน้านี้นะ สดชื่น สดชื่น มาดูนักปั่นของเรานะครับ เป็นทั้งโชเฟอร์ เป็นทั้งนักปั่น แหม น่ารักจริงๆ เลย โอ้โห
บอกว่ามด ไม่ใช่มด
โอ้ย <laughs> ผมเห็นหุ่นแล้วผมสงสารจักรยาน
สงสารเลย สงสารผมแหละ
อ่ะ พักกินข้าว กินข้าว มื้อเช้า มื้อเช้า